สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็วันนี้จ่าไข่เกษตรชาวบ้านนะครับ ก็พาเพื่อนๆมานี่เลยครับ เป็นเจ้า ใบมินต์หรือใบสะระแหน่นะครับ ก็เขาก็ เป็นผักสวนครัวนะครับ ที่ปลูกง่ายแล้วก็ ตายง่ายถ้าเราไม่ดูแล รักษาเขาหรือไม่ตัดเขาเนี่ยนะครับ ก็ตอนนี้ก็กำลัง งามเลยครับกำลัง ใบกำลังแตกเลย ก็วันนี้นะครับจ่าก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ไปชำเจ้าสาระแหน่แบบวิธีง่ายๆนะครับ เผื่อเพื่อนๆนำไปใช้ ในการ ขยายพันธุ์นะครับ นี่ ก็อันนี้ จ่าก็ชำเขาแล้วก็มาปลูกครับ นี่ก็ได้ประมาณสองเดือนแล้วนะครับ ที่เขาแตกอย่างนี้ ก็เดี๋ยวอุปกรณ์นะครับ เพื่อนๆก็เตรียมนะครับ เป็นภาชนะแก้วแล้วก็มีทรายเนี่ยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆไม่มีแก้วพลาสติกอย่างนี้นะครับ ก็จ่าก็เก็บไว้ใช้นะครับ ของ ที่ใช้แล้วทั้งนั้นนะครับ ก็ใช้ขวดแบบนี้ตัดก็ได้ครับ ตัดประมาณสักครึ่งหนึ่งก็ใช้ขวดก็ได้นะครับ ขวดแบบนี้นะครับ ก็แต่วันนี้ ก็จะจะใช้แก้วนี้ก็ ขั้นต้นเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปนำเจ้าทรายที่เรา ตักมานี่ก็เป็นทราย หยาบธรรมดาเนี่ยนะครับ เอาไปล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะครับ ก่อนที่จะนำเข้ามาชำนะครับ ก็เนี่ยนะครับทรายที่เรา ตักมาเราก็ เทล้างเขาเลยครับ ใช้น้ำ สะอาดนี่แหละครับ ล้างทรายดูนะครับเพื่อนๆ โอ้โห ทรายเขาก็จะสกปรกอย่างนี้แหละครับ ก็เราก็ล้างให้เขาจนน้ำใสครับ เราก็ล้างเรื่อยๆนะครับ คราวนี้ครับจะล้างทรายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำเขาก็จะใสแบบนี้นะครับ นี่ ก็เมื่อได้แบบนี้ครับ เดี๋ยวเราก็เทใส่แก้วเลยครับ ก็นี่นะครับเป็นภาชนะที่เรานำใส่ทรายที่ล้างเสร็จเรียบร้อยมาเรียบร้อยแล้วมาไว้แบบนี้นะครับ ก็ น้ำใสเลยนะครับ ที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยนี่แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยว แล้วเราก็ใส่น้ำนี่นะครับ ลืมบอกไปก็ใส่น้ำเนี่ยนะครับ ให้ท่วมทรายขึ้นมา เล็กน้อยนะครับ ก็เป็นน้ำเปล่าน้ำธรรมดาเนี่ยครับ น้ำประปา เราเนี่ยครับไม่ต้องใส่นะครับ สูตรนี้ไม่ต้องใส่เครื่องดื่มชูกำลังใดๆทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำด้วยนี่ ก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็ตัดเจ้าใบ สะระแหน่ หรือใบมิ้นท์นะครับ นี่แบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็ตัดเขาให้ชิด เขาจะมีข้อนี่อยู่นี่ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เขาจะมีข้ออยู่นะครับ เนี่ยข้อเราก็ตัดให้ชิดข้อมากที่สุดเลยครับ แล้วก็เราก็ตัดใบทิ้งไป นี่แบบนี้นะครับ ก็ตัดสักสี่ห้ากิ่งครับ ตัดไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวเขาตาย เดี๋ยวเขาก็แตกใหม่ นะครับ โอ้โหนี่ครับ ก็จะให้ดูนะครับ ยังมีเจ้า เพี้ยไรเนี่ยนะครับ ยังมา ตอมทำให้บางทีเขาเกิดไวรัสทำให้ใบเขาหงิกนะครับ เจ้าสาระแหน่เนี่ยมีใบหนึ่งหงิกอยู่ทางนี้ด้วยครับ เขาโดนไวรัส ก็เดี๋ยวต้องพ่น ยากำจัดเขานะครับก่อน เนี่ยครับ ตัดให้ชิดข้ออย่างที่ทำให้ดูเนี่ยนะครับ ตัดอย่างนี้นะ ก็ตัดสักสี่ห้ากิ่งครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปชำ นี่นะครับ เพื่อนๆ เราก็ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ตัดชิดๆข้ออย่างที่บอกไว้นะครับ เมื่อเราตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำเจ้าใบมิ้นท์เนี่ยนะครับ ปักลงไปเลยครับเพื่อนๆ ปักลงไป ในทรายที่เราล้างสะอาดแล้วนะครับ นี่นี่เลยครับ ปักให้เต็มแก้วเลย นะครับ ปักลงไปในทรายแบบนี้ เอ๊ะได้แบบนี้นะครับ ก็สำหรับสูตรนี้นะครับไม่ต้องเปลี่ยนน้ำคอยดูอย่าให้น้ำแห้งละกันครับก็คอยเติมน้ำ ก็ ปักไว้อย่างนี้เดี๋ยวประมาณนะครับ ห้าถึงเจ็ด วันเขาก็จะออกราก นะครับนี่แบบนี้เลยนะครับ เขาทิ้งไว้ ก็เน้นย้ำบอกเพื่อนๆนะครับก็สำหรับเจ้าสาระแหน่เมื่อเราปักไว้แล้วเราต้องเก็บเขาไว้ในที่ร่มนะครับอย่าให้โดนแสงแดดนะครับเพราะเขายังอ่อนแออยู่นะครับก็เก็บเขาไว้ในที่ร่มก็เดี๋ยว อีกเจ็ดวันนะครับมาพบกันครับ โอ้สวัสดีเช้าวันที่เจ็ดครับ ก็จ่าก็เอาผลงานนี่นะครับ เจ็ดวันแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ที่จะโหน้ำเขาก็ลดลงไปเหมือนกันนะครับก็ เพื่อนๆก็ต้องคอยดูเขานะครับนี่นี่นะครับเพื่อนๆดูใกล้ๆเลยครับ นี่ รากเขาจะออกลงมา ตรงทรายแบบนี้นะครับ โอ้โห ก็ได้ผลครับได้ผลนะครับนี่นี่นะครับ ก็เดี๋ยว ดึงออกมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวลองดึงออกมานะครับจากผลงานที่เราชำเขาไว้เจ็ดวันนะครับ โอ้นี่ครับเพื่อนๆเขาออกรากแล้วนะครับ นี่ เราดึงขึ้นมาครับ โอ้อันนี้เยอะเลยครับ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ รากเขาเจ็ดวันยาวพอสมควรเลยนะครับ นะครับค่อยๆดึงเขาขึ้นมาครับ นี่มีรากทุกอันเลยนะครับ อ่าแต่อ่าอันนี้กำลังออกครับยังสั้นอยู่เลยครับ นึกว่าจะไม่ออกแล้วครบเจ็ดวันแล้วครับไอใบเหี่ยวนี่ก็ดึงทิ้งได้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับโอ้อันนี้ยาวครับ เออ ลากออกมาอย่างนี้เลยนะครับ นี่ นี่นะครับเพื่อนๆก็ใช้สำหรับในการชำน้ำเพื่อเอาสะระแหน่ไปขยายพันธุ์เนี่ยนะครับ ก็เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็นำไปปลูกลงดินได้เลยครับนี่ แต่ตอนลงดินแล้วก็ อ่าก็ต้องเก็บเขาไว้ในที่ร่มรดน้ำเขาให้ชุ่มตลอดนะครับ ก่อนที่เขาจะติดรากดี นะครับ ก็เป็นวิธีที่ได้ผลนะครับ ก็จ่าก็พาเพื่อนๆมาเรียนรู้ ในการขยายพันธุ์เจ้าสาระแหน่ด้วยวิธีง่ายๆแบบนี้นะครับ ยังไงก็จ่าช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้จ่าด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ